First meal in Rouen.
First meal out.
Out. First meal out in Rouen.
Because last night I had my first meal in Rouen already, but this is my first meal out.
โอเค
อร่อยกว่าที่บ้านพี่ 1,000,000% จริงๆ คือแบบ มีร้านเฝอที่บอร์นมัธแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยแบบนี้
เออ แต่ที่นี่อร่อยมาก ผัดไทย ถ้าแบบแห้งอ่ะ เหมือนผัดไทยบ้านเราเลยนะ อร่อยมาก โอเค Bon appétit. แล้วก็มากินอาหารเวียดนามนะคะ สวยมาก
กว่าจะได้กิน
ก็จะประมาณนี้ หน้าตาคนถ่ายก็จะประมาณนี้ Bon appétit.